จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุด ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ
อาตมาจะ มาจำวัดอยู่
เป็นอาการของผีปอบเข้านี่หว่า พ่อก่อน
ศาสนาของเราจะได้เจริญ ก้าวหน้ายิ่งขึ้น
ไม่
เอาเนื้อหนักหนักเน้นเน้นนะหลวงพ่อ
เจอหลวงปู่วัดสลานะครับ
พร้อมกับวัด
วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่คือ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นกูจะให้มึงรวยนะครับ เป็นรุ่นที่ ทุกคนต้องมีนะครับ มีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้ หาตามเพจของกูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ รับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับ รุ่นกูจะให้มึงรวยเอาไปเลยครับเอาไปเลย
เครื่องดื่มคอมมานโด
จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุดไม่หยุด เครื่องดื่มคอมมาน
ตัวมันใหญ่ๆขนาดไหน
การสร้างแม่น้ำครั้งนี้ ห้ามผู้ใดช่วยเด็ดขาด
การหาอาหาร จะได้
แต่ก็เกิดเหตุการณ์ จะเป็นอะไรไปเหรอ จึงมีศีล
แบ่งปัน
เราเคยบอกกับท่านแล้วไว้ว่า ขนของเจ้าสัตว์ชนิดเนี่ยมันใหญ่โตมาก
กับเมืองกระแสล่า ถ้าเหตุการณ์ยืดเยื้อเยี่ยงนี้
อ่ะ ข้ามีข้อเสนอให้ท่าน เรื่องทางนี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง เราไม่ทำอ่ะ และใครจะทำอ่ะศึกใหญ่ครั้งนี้ สร้างแม่น้ำ
อยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
เรื่องใหญ่ทางนี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละจะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้
เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
โอ้ไม่ต้องจับอ่ะรู้ว่าผมอ่ะ อาจารย์ระวังผีผลักนะอาจารย์ หนีดิ
มันลองนะตั้งใจดีนะ
ผมไม่ต้องตั้งใจเอาเลยถามทำไม
ไหนๆก็ไหนละ
โอ้ โอ้ไม่ต้องจับอ่ะรู้ว่าผมอ่ะ อาจารย์ระวังผีผลักนะอาจารย์ หนีดิ
มันลองนะตั้งใจดีนะ
ผมไม่ต้องตั้งใจเอาเลยถามทำไม
ไหนๆก็ไหนละ
โอ้
ครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่คือหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นกูจะให้มึงรวยนะครับ เป็นรุ่นที่ทุกคนต้องมีนะครับ มีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้หาตามเพจของกูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ รับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นกูจะให้มึงรวยเอาไปเลยครับเอาไปเลย